โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในรายการ OBK นะฮะกับเกม zombotron 2 นะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาคต่อจากภาคแรกเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่ loading รอแป๊บนะฮะ ต่อจากภาคหนึ่งเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเงียบนิดนึงนะฮะ มันน่าจะเป็น cutscene เฮ้ยยานอวกาศหล่นใส่นะฮะ <laughs> นี่มันเกิดบ้าไปขึ้นเนี่ย เรียกฐานทัพ มีใครได้ยินผมไหม ทราบแล้วเปลี่ยน เหมือนเขาจะติดต่อฐานทัพของเขานะฮะ เป็นเสียงวิทยุนะฮะ ฉันคิดว่าไอ้ยานที่มันทับฉันอยู่เนี่ย มันคงจะบินไปไหนได้ไม่ไกลแน่นอน ก็ยานอวกาศมันทับเราอยู่นะฮะมาดูจากสภาพมันน่าจะเสียนะฮะ ฉันคิดว่าฉันควรที่จะหนีออกไปจากที่นี่นะแหมออกไปจากที่นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็นภาคต่อนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการแปลคร่าวๆตามความเข้าใจเล็กน้อยนะฮะ หน้างานไปหน่อย <laughs> มา นี่ไง โอ้โห ซอมบี้ก็ยังเป็นตัวเหมือนเดิมนะฮะ โมเดลเดิม ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมนี้มีแค่ 3 ภาคเท่านั้นนะฮะที่เป็นเวอร์ชันเว็บนะฮะ ซึ่งปัจจุบันผมคิดว่ามันไม่น่ามี remaster ออกมาหรอกมั้ง เพราะว่าข่าวคราวเกมนี้นี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ มันไม่เหมือนกับ Strike Force Hero 1 นะฮะที่มันเพิ่งปล่อย teaser แบบ mission แรกให้เราดูไปเมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะ แต่จริงๆนะผมชอบเกมนี้นะฮะ <laughs> อยากให้มันรีเมคด้วย เพราะมันมีในเวอร์ชัน Steam ที่มันเป็นเวอร์ชันแบบภาพสวยๆแบบยังไงอะแบบรองรับ 4K แบบจริงๆนะฮะ แหม่ แต่เอาตรงนะผมชอบเวอร์ชันเว็บที่สุดอะเวอร์ชัน Steam มันรู้สึกแบบ เล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นอายเหมือนเวอร์ชันเว็บนะฮะ เวอร์ชันเว็บนี่คือแบบ the best ของ the best แล้วนะฮะ แหม่ <laughs> ประสบการณ์การซื้อมาเล่นได้แค่ 5 นาทีว่า free fun นะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมว่าผมก็จะตั้งใจให้เล่นให้ครบทั้ง 3 ภาคนะฮะตามที่ผมได้เกริ่นไปแล้วในภาค 1 นะฮะ เพราะว่าผมได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมี 3 ภาคก็คือภาคแรกภาค 2 แล้วก็ภาค Time to Machine นะฮะแหมภาคเครื่องจักรเวลาของเครื่องจักรนะฮะ นี่หัวแตก แหมแอนิเมชันนี้ <laughs> ผมว่าโอเคไปนะสำหรับยุคนั้นน่ะ เสียงเพลง บิ้วเหลือเกิน ยิงสายไฟ ซึ่งภาคนี้ผมจำได้มันจะมีมีด drop นะฮะ นี่ไง ว้าว เจ้าโครงกระดูกนี่มันมีมีดชั้นดีติดอยู่แฮะ มันมีมีดอยู่ในโครงกระดูกตัวนี้นะฮะ ถ้าดูจากภาพ และฉันคิดว่าโครงกระดูกนี่คงไม่ต้องใช้มีดแล้วหรอมั้ง อ้าว ได้เวลาของเราแล้วนะฮะ โดโดดีโดดีโดดีโด เรียบร้อย อาวุธใหม่นะฮะ เป็นมีด นี่มีดที่ไอ้พวกโครงกระดูกมันใช้ในภาคแรกนะฮะ ต้องบอกเลยว่ามีดนี้เป็นอะไรที่โคตร god นะฮะ มีดกับพลั่วนะฮะ เพราะเอาจริงๆเลยคือ damage มีดกับพลั่วนี่โคตรแรงนะฮะ บอกเลย อ้าว แล้วประเด็นคือมันไม่มีความทื่อ ไม่มีแบบยังไงอะเกจบอกด้วยว่าแบบมันจะพังไหมอะไรแบบนี้นะฮะ คือมันใช้ได้แบบ infinity ไปนะฮะ infinite ไปเลยนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ ซึ่งภาค 2 มานี้มันก็มีศัตรูใหม่เข้ามานะครับ มันก็คือเอเลี่ยน แล้วก็มี เอ้ย ไม่ spoil ดีกว่า เอาไว้แบบ <laughs> ค่อยไปเจอพร้อมกันนะฮะ แหม เดี๋ยวผมจะแบบ เดี๋ยวคุณก็จะรู้นะฮะว่า ไม่พูดแล้วกัน ผมซื้อพยาบาลมาอันนึงนะฮะ เอาว่าไงคุณพี่ เรียบร้อย แหม ภาค 2 เงินหาง่ายขึ้น แล้วก็ของก็แพงขึ้นนะฮะ เยี่ยมไปเลย มีซอมบี้หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ เล่นได้ดีไหม อ้าว เฮ้ย เมาส์ทำไมขึ้นรูปโดดอะเนี่ย ใจเย็นนะ <laughs> หมุนอะไรเนี่ย โอ้ย เกือบตกนะฮะ ถ้าตกนี่คือเราจะพลาดของตรงนี้นะฮะ คือกล่องทองมันจะมาช่วย buff เรานะ อันนี้เผื่อแบบใครไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็เนี่ยมันเพิ่มเนี่ยความแบบแข็ง อะไรเนี่ย การที่คุณจะเปิดไอ้เจ้าสิ่งกีดขวางนี่คุณจะต้องมีกุญแจประมาณนี้นะฮะ คือไอ้พวกกล่องทองเนี่ยมันจะ drop พวกแบบ perk เสริมพิเศษนะฮะ ประมาณแบบว่าเนี่ยเหมือนอันเมื่อกี้ที่ผมเก็บนะฮะ ก็คือเพิ่มหลอดเลือดมา 20 หน่วยนะฮะ ก็คือขึ้นมา 20 นั่นแหละ ใช้คำ <laughs> หน่วยไปทำไม <laughs> บอกแค่ 20 ก็จบละแหม ก็ง่ายๆนะฮะ ยิ่งเก็บกล่องทองเยอะมันก็ยิ่งมี buff เพิ่มเราเยอะเรื่อยๆนะครับผม มาเดี๋ยวเปิดประตู เราต้องหาคีย์การ์ดนะฮะ เพื่อเอาไปเปิดไอ้ประตูที่มันปิดเราขังเราเอาไว้อยู่เมื่อกี้นะฮะ ยิงแม่ง เอ้ย นี่ไงวะกุญแจนะฮะ แหมเขาก็บอกประมาณแบบว่า เออ นี่ไงมาเจอกุญแจแล้ว แหม แต่ว่าเอเลี่ยนแม่งอยู่เต็มไปหมดเลย <laughs> เมื่อกี้คือผมรีบแปลไปนะฮะ เพราะแบบขี้เกียจอะ <laughs> กล่องทองไหมอ้าว ไม่ใช่กล่องทอง อ้าว ตรงนี้มีของขายนะฮะ พอดีเลย AK น่าจะต้องเอามาขายเหรอมั้ง ยังไม่มี AK มีแต่อินซีทะเลทรายนะฮะ Desert Eagle แม่ แต่ส่วนตัวผมว่าผมไม่ค่อยน่าจะได้ใช้นะฮะ เพราะว่ายังไงอะเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะ ช่วงแรกอะผมยังไม่ค่อยซื้อนะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้กันดี เพราะว่าปืนพกตอนเริ่มต้นเกมมันก็เอาจริงๆนะมันก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับผมนะ มาเราได้กุญแจมานะฮะ เปิดประตูเอือทับซอมบี้ตายไปหนึ่งตัว เอ้าชิตไม่นะมันติดศพซอมบี้ no โอเคศพซอมบี้หายละ <laughs> ไปด่าน3ด้วยความรวดเร็วนะฮะ แม่ easy เลย มา เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเรามันจะมีกล่องหรือเปล่า เอ้ยไม่ด้านบนน่ะขายของตรงนี้มันไปต่อนี่หว่า งั้นผมไปต่อไว้กันผมไม่ซื้อของแล้วกันนะฮะอุ้ยตัวระเบิดมา นึกว่าสะพานจะขาด มีกล่อง ผมเกือบเดินแบบเดินหนีแล้วนะฮะ เอ้ยตรงนี้ก็ไปได้ว่ะตรงด้านบนก็ไปได้ เอ้าสูบไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> มันจะมีแบบทางใหญ่หลายๆทางนะภาค2ภาค3เนี่ยคือมันแบบไปได้หลายทางนะฮะต้องพูดอย่างนี้ผมลงล่างแล้วกัน เฮ้ยตัวระเบิด ไม่ทัน <laughs> โอ้ยไม้มันติด นี่นะฮะใช้มีดให้เป็นประโยชน์ โอ้โห <laughs> จะมาเบิดให้พี่ไหมเนี่ยโอ้ยไม้มันบัง จริงๆว่าเอามีดเข้าไปจ้วงก็ได้นะฮะแบบนี้ พังไหมโอเค นี่ไงกล่องทอง สวยได้ไปรอบนี้ สายเก่งนะฮะ ใส่ว่าเป็นคนเทพเลยเพราะมันเป็นสายเก่งทุยไม่ใช่นะฮะคือสายเก่งในที่นี้จะช่วยเราในการแบบว่าเก็บอาวุธได้มากขึ้น1ช่องนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดสูงสุดมัน4หรือไม่ก็3นะฮะแหมต้องรอดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ ลูกซองมาละ แต่ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมซื้อแต่เสื้อเกราะแล้วกัน แหมเติมเกราะเดิมเลย จริงๆแล้วเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะเอาจริงๆนะเพราะแบบมันตายเกิดเรื่อยๆแต่ว่าผมว่าซื้อเอาไว้ดีกว่าเพราะมันแบบตัวละครแบบมันใส่เกราะผมว่ามันเท่มากเลยนะฮะ ยิงหัว หัวแตก มา1-1เอ้ยหัวแตกสิวะอย่างนั้นแหละ แม่โดนมีด M7 ต่อไปเว้ยตก <laughs> ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งเข้ามาโอเคได้อยู่ มาเดี๋ยวผมลากรถเข็นไปเลยนะกันนะฮะ ไปของมาเสิร์ฟปุ้ง <laughs> ตายซะ นี่แน่1-1 1-1อุ้ยอุ้ยแม่ตาม step นะฮะเกมนี้เอามีดวิ่งเข้าไปฟันแล้วก็เดินถอยหลังนะฮะ อ้าวประตู เฮ้ยโผล่ไหนเนี่ยโอ้โหว่ามันก็มาพังไอ้นี่ด้วย เราต้องไปยิงไอ้สายนั่นน่ะ เอ้ย อ๋อมันเป็นสายเปิดประตูนะฮะ คือตอนนี้มาเดินอ้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยจะยิงฉัน อ้าวทำไมอ่ะนี่นะฮะทุกคนจงจำด็อกเตอร์คนนี้เอาไว้นะครับจำมันไว้ดีๆนะแม่ นายดูไม่เหมือนซอมบี้หรือ bio robot ไว้นะ ว่าแต่นายเป็นใครกันเนี่ย ฉันก็จะถามนายแบบนั้นเหมือนกันนะ อ้าว <laughs> สรุปพวกมึงสองคนเป็นใคร ฟังนะตอนนี้ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นายช่วยฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหม ด็อกเตอร์อนาถ <laughs> แม่ก็อาจจะนะ มีอาจจะซะด้วยแต่นายต้องช่วยอะไรฉันก่อนโอเคไหมเพื่อเป็นการตอบแทนน่ะ ก็ประมาณแบบเขาจะตกลงทำข้อตกลงกันนะฮะ ว่ามาเลยให้ฉันทำอะไรวะ เรื่องที่ฉันจะให้นายทำมันก็แค่เรื่องเล็กน้อยง่ายๆกล้วยๆเท่านั้นแหละ ช่วยฉันจัดการแมงมุมที่มันอยู่ในห้องของฉันหน่อยสิ ฮะ นายคิดว่านั่นเป็นเรื่องเล็กอย่างนั้นเหรอ รู้สึกเริ่มมีอะไรแปลกๆก่อนนะฮะแมงมุมอะไรจะไปอยู่ในห้องแบบ <laughs> นายมีอาวุธแล้วก็รู้วิธีการต่อสู้ใช่ไหมวะ อ้าว ทำงานนี้ให้ฉันซะและฉันจะช่วยให้นายได้ไปที่ฐานทัพของนาย โอเคตกลงดิวว่าแต่ไอ้เจ้าแมงมุมนั่นน่ะมันอยู่ไหนกันวะ อ้าว นายเห็นประตูนี่ไหม เมื่อกี้ผมก็รีบแปลไปหน่อยนะฮะอาจจะแปลแบบก็ไม่ค่อยแบบได้จับใจความเท่าไหร่เอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังนะคือเราได้เจอบุคคลประหลาดนะฮะแล้วเขาก็ถามว่าเราเป็นใครเขาก็ไปตอบไปประมาณแบบว่าแล้วมึงอะเป็นใครวะเขาก็ไปบอกประมาณแบบว่า ฉันถามนายก่อนนะไอ้ประมาณนี้ตัวเราไว้ก็บอกว่ากูไม่สนไว้ว่า เพราะฉะนั้นแบบก็ไปถามแบบตรงๆเลยนะฮะว่าเฮ้ยนายเนี่ยพอจะช่วยเราออกไปจากที่นี่ได้ไหมบอกไอ้นั่นไอ้ด็อกเตอร์มันก็ตอบมาว่าได้สิแต่ว่ามึงอะต้องช่วยกูก่อนในประมาณนี้นะฮะก็คือเขาจะให้เราไปเคลียร์กับแมงมุมในห้องของเขานะฮะที่เป็นน่าจะเป็นห้องแลบนะฮะที่ผมเดาๆดูนะฮะซึ่งไหนๆก็ไหนๆว่า spoil ไปเพื่อความเข้าใจนะก็คือบอสที่เราต้องไปเจอในไม่อีกกี่ chapter นี้ก็คือเราจะได้เจอกับบอสแมงมุมนะฮะก็เอาง่ายๆนะครับว่าเราจะต้องไปบวกกับแมงมุมนั่นเองซึ่งมันไม่ใช่แมงมุมธรรมดาแน่นอนนะฮะเอาไว้เจอกัน <laughs> ใน episode ถัดไปนะฮะไม่ใช่ episode ดิมันเป็น chapter ต่อจากนี้นะฮะไม่ใช่ตัดคลิปนะคือมันอยู่ในตอนต่อไปของเกมนี้นะฮะ แหมซึ่งผมบอกไว้นะครับว่า <laughs> แม่บอสแมงมุมตัวนี้นี่โคตร easy นะฮะแหมแต่ว่าจงจำไอ้ตัวด็อกเตอร์เอาไว้นะฮะเพราะว่าตอนจบมันมีผลต่อเกมนิดนึงนะฮะ แหมมันเป็นแบบเนื้อเรื่องเกริ่นก่อนที่จะไปภาค Time to Machine นะฮะ แล้วก็ Time to Machine จะเป็นภาคสุดท้ายที่ผมเล่นนะแหละพูดจริงๆ โอเคตรงนี้ต้องไปหากุญแจก่อน โอ้ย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 เจ็บเจ็บ แหมแต่ผมชอบมีดนะดูดิมีดฟันแป๊บเดียวตายเอื้อ ตายจริงๆ <laughs> ตายทั้งกูตายทั้งมึงนี่แหละมานะฮะ ต่อกันยาว ผมก็จะเหมือนเดิมนะฮะผมก็จะตัดออกแบ่งเป็น 2-3 ตอนเหมือนเดิมนะเพื่อไม่ให้เกมมันยาวเกินไปซึ่งผมว่าผมจะตัดสักประมาณ25นาทีนะฮะ นี่ไงมาแล้ว แหม่เหมือน MP5 นะแต่ในเกมมันเขียนว่า HKMPS อะ <laughs> แม่เหมือน MP5 นะส่วนตัวสำหรับผมนะฮะ อาจจะเป็น MP5 ก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะแบบหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะ นี่ขึ้นไป นี่นะฮะเราก็ถืออาวุธได้3ช่องแล้วนะฮะไปที่เฟี้ยวฟ้าว โอ้โหเศษเงินเราทั้งนั้นเลย <laughs> อุ๊ยกล่องระเบิด จริงๆเราให้ซอมบี้มันทุบไปก็ได้นะฮะ แต่คงจะไม่ทันแล้ว ตุ้ม ศพซอมบี้บัง โอ้โหฝั่งตรงนู้นนี่บวกกันยับเลยนะฮะ แม่เอา MP5 มาใช้ นี่แตกถ้าผมจำไม่ผิดซอมบี้มันไม่ใช่ซอมบี้ดิเอเลี่ยนมันจะหล่นออกมาเรื่อยๆไปนะฮะ แม่ พังสิ <laughs> ไม่พังด้วย เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยแต่พอตอนเรายิงมันไม่พังนะแต่พอเราแบบ <laughs> ไม่ยิงอะพังเฉย โอ้โหรีบกดไปนะฮะ แม่ไม่น่ารีบกด ได้กระสุนแมกกาซีนมา2อันนะฮะ รู้สึกเหมือนเราจะกระโดดกลับขึ้นไปด้านบนไม่น่าได้นะฮะอุ้ยตรงนี้มีประตู โอ้โหซอมบี้เราเข้าไปได้ด้วยมันอาจจะมีบอสอยู่ในนั้นนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้ามีบอสนี่คือเราจะได้เงินด้วยนะฮะ แม่แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราอาจจะตายได้นะฮะแต่ว่าเกมนี้ตายได้เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ นี่นะฮะมีกล่องทองอยู่ตรงนี้นะฮะ มาดูกันจะได้อะไร เอ้าชิสนั่นไงโอ้โหบอส2ทางเว้ยตายปะขึ้นไปหลบก่อนMP5 อากาศ โอเคผมมีมุมยิงแล้วผมจะโดดมาฝั่งนี้ก็ยิงมันเอานะฮะนี่ หัวแตกไปซะ15นัดมาดูกันนะฮะอาจจะ ใช้หลายนัดอยู่กันเหมือนกันนะกว่าจะตายเนี่ย เรียบร้อยนะฮะได้ของ แหมเพิ่มบัฟเราเล็กน้อยนะครับผม ไปเรารีบไปทำ mission หลักของเราให้มันจบๆไปดีกว่านะฮะ โดดขึ้น เอ้าโดดไม่ติด ไม่ได้ <laughs> ท้อใจนะฮะโดดขึ้นไปน่าจะไม่ได้ โอเคไม่ต้องกดประตูเปิดประตูซ้ำ โอ้โหซอมบี้ต้อนรับ จำได้ว่าฆ่าไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> หรือมันออกมาอีก โอเคไม่ต้องกดเนาะ ผมก็เดินเช็คดูนะฮะเผื่อแบบประตูมันปิดอัดหน้าเราเราต้องมากดอีกรอบนะฮะจะได้ไม่เสียเวลา reload MP5 ให้พร้อม มาเตรียมตัว ไปกดลิฟต์ขึ้นต่อนะฮะ แหม่ ซ้ายว่างขวาว่างไปกันเลยสิฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดภาคนี้มันจะมีรถด้วยนะฮะไม่ใช่รถบรรทุกนะแต่เป็นแบบรถเหมือนแบบพวกแบบยังไงอะรถจี๊ปอย่างนี้เหรอ <laughs> อธิบายไม่ถูกนะฮะแต่เพียงแค่ว่ามันมีปืนกลติดหลังด้วยซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเฟี้ยวนะฮะโอ้ย ตายซะ ดอกกระสุน MP5 ด้วยเป็นอะไรที่สุดยอด เอ้ยน่าด่านจริงไอ้ตัวด้านบนแม่งไม่ลง <laughs> ผมนึกว่ามันจะมีตัวตายสักหนึ่งตัวนะฮะที่ไหนได้ไม่มีเลย ไปโดดขึ้นกันนะฮะ โอ้ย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 น้ำเขียว ไอตัวนี้เอ้ยไม่ตายวะ ตัวแดงมันอึดนะฮะส่วนไอตัวเขียวมันจะพ่นพิษถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะนี่ไงพิษมาแล้วแต่มันไม่ค่อยอึดนะฮะไอพวกตัวเขียวๆเนี่ย จะพ่นพิษเหรอจ๊ะอุ้ย ชิบหายละลงไปด้านล่างมันจะเป็นกับดักนะฮะนั่นไง โดดนี่แน่สับสับเรียบร้อย แม่อีโต้ช่วยชีวิต M7 ในตำนาน แม่ มีดเอาตรงนะมีดนี้ผมเรียกว่า M7 ตั้งแต่เด็กเลยนะครับเพราะว่าใน PB มีดทรงนี้มันคือมีด M7 อ่ะ <laughs> แล้วผมก็เรียก M7 มาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ แม่ เรียกจนติดปากจนตอนโต เรียบร้อยใน โอเคไปโดดขึ้นไปด้านบนต่อโอ้โหซอมบี้แม่งจะร่วงมา เรียบร้อยเอาเงินนะฮะ โอ้ยแป๊บเดียวเงินเป็นพันแล้วถ้าเป็นภาคแรกนี่คือแบบคุณต้องดองเงินเยอะมากเลยนะฮะกว่าจะได้เป็นพันขนาดนี้ อาจึบกระโดด แม่ อ้าว new mission นะฮะ แต่ผมไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะฮะ mission เพราะว่าส่วนตัวมาเล่นให้มันจบๆแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องนิดหน่อยแค่นั้นนะฮะ นั่นไงว่าละ <laughs> แม่มันไม่น่าจะให้เราผ่านไปแบบง่ายๆนะฮะผ่านไปแบบสะดวก ลูกซองเหรอไม่เอาอ่ะ MP5 ดีกว่า ไว้ใจกว่าได้เยอะกว่านะฮะ ไอ้ก็เยอะ รู้สึกเหมือนวันนี้ผมจะเหนื่อยเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าตอนนี้เพิ่ง5 ทุ่มผมก็เริ่มหาวละ แม่ <laughs> ตุ้มเหนื่อยหัวใจ <laughs> อ้าวมีมีด MP5 สีก็ยังเป็นโมเดลเดิมไอตอนที่แบบเราทิ้งอ่ะมันเป็นสีทองนะฮะแต่พอเราเก็บขึ้นมามันเป็นสีแบบสีออกน้ำตาลเฉยอ่ะไอ้ด้ามจัดนะฮะ แหม่ซึ่งเป็นอะไรที่โมเดลนี้ <laughs> ใช้ให้คุ้มมาก ไปกดลิฟต์ขึ้นชั้นบน ด่านที่5แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปสักประมาณ ด่านที่7ด่านที่8นะฮะ แหมเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับผม เพราะว่าภาคนี้ถ้าจำไม่ผิดมันมี16ไม่ก็18ด่านนะครับ แหม ซึ่งแน่นอนผมก็จะเล่นให้จบภายในวันเดียวเลยนะฮะมันจะได้แบบไม่ค้างคานะครับคือไม่ใช่อะไรผมกลัวผมเล่นไม่จบนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นมีเวลาว่างแล้วก็ต้องมานั่งเล่นให้มันจบๆไปนะฮะ นี่แน่ สวยงาม โอ้โห แม่เจ้าไอ้ด้านหลังก็มาหาเราเร็วเหลือเกินไม่ได้ละเอ้ยตรงนี้มีถังระเบิด เอ๊ะผมว่าผมดันไปเลยดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะฮะ แหม ตรงนี้มีกล่อง ตุ้ม อ้าวไม่โดนโอเคได้ละ มีกับดักไหมน่านไงว่ามันไม่น่าให้เราเอาแบบง่ายๆนะฮะ แตก หมดละ โหกระสุน MP5 แม่ง200นัด <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดภาคนี้มันจุกระสุนได้เป็นพันนัดเลยหรือเปล่าเลยนะฮะอ้าวซอมบี้กับสัตว์ประหลาดแมลงบวกกันนะฮะ นี่จริงๆแล้วมันเป็นแมงมุมนะครับผมตอนเด็กผมดูแล้วผมคิดว่ามันเป็นเอเลี่ยนนะจริงๆแล้วมันเป็นแมงมุมที่เอ้ยไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil ดีกว่านะฮะเอาแค่ว่าจำไอ้นักวิทยาศาสตร์ตอนต้นเกมที่เราคุยกับมันไว้ดีๆนะฮะ แม่เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบคลับคล้ายคลับคลายแบบติดต่อกันแน่นอนนะฮะ เมื่อกี้ก็มีประตูนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมจำได้มันจะมีบอส2ตัวเป็นบอสตัวเขียวนะฮะ หรือเปล่า เดินไปดูซะหน่อย อ้าวไม่ใช่มันเป็นร้านขายของนะฮะ นี่แน่ มันมีระเบิดอุ้ย แตกคาหน้า โหแล้วมีไอ้ตัวแมงมุมน้อย2ตัวนะฮะ นี่แน่ นี่แน่แตก ดูซิมีของไว้ขาย โอ้มี flare gun ด้วยนะฮะ มี flare gun แต่ไม่มีเป็นแฟนกันแย่จัง <laughs> มุกอะไรเนี่ยมุก5 บาท10 บาทก็เล่นนะฮะ ซึ่งเอาตรงนะครับ flare gun เกมนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแรงไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นผมคงจะไม่ซื้อมาเล่นนะฮะโอ้โหไอตัวเขียวเพียบเลย เอ้ยมันปล่อยพิษ เกือบ แม่เกือบไปแล้ว โอ้ระเบิด เดี๋ยวดันไปอีกนิดนึง โอ้ดันได้แค่นี้ จุดระเบิดไปสิ ซอมบี้บวกกันซะพวกมึงใครตายก็ <laughs> อ้าวเฮียซอมบี้โหดกว่าได้ไงวะ โอ้โหซอมบี้ มาสิหนีแลกเลือดนะฮะแลกเลือดอยากกินลาบเลือด <laughs> ก็เลยต้องแลกเลือด ยิง ตรงนี้ผมจะไม่ผิดซอมบี้นี่ไง มีซอมบี้ยักษ์มาช่วยนะฮะเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายโยนเกมไว้แล้วกัน เฮ้ยแต่พยาบาลเราเยอะว่ะเสียดาย ไอ้พวกนี้ก็ตายหมดแล้วนะฮะไอ้ซอมบี้ยักษ์นี่มันโหดจริงๆ โอ้กระสุนหมดเอ้ย อ้าวเปิดประตูมาโอ้ย3ตัวไอ้บ้าเอามันเป็น cutscene ด้วยนะเมื่อกี้เอือแตก แม่เจ้าเราโดนอัดมุมนะฮะ โอ้ยเกิดก็ตายอ่ะเอาจริงๆพูดจริงๆนี่ไงเกิดก็ตายไอ้กูได้ยิงก่อนเถอะเอือ มารอมันไปอีกสักนิดนึง มาได้มุมแล้วนะฮะอัดหัวยาวๆลากหัวคมๆเรียบร้อย มีอีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด15 นัดอัดที่หัว โอ้โหตายยากนะเนี่ย แม่เจ้า มันกินไป7 นัดเลยนะฮะกว่ามันจะตายพวกตัวใหญ่เนี่ย กระสุนรอบนี้มัน double กระสุนมาให้เราเลยนะฮะ500 กว่าบาทซื้อไป แม่ตังมันหาง่ายนะฮะภาคนี้ โอ้กระสุน400 นัดเก็บไว้ก่อน ยิงไม้ก่อนนะฮะผมจะขึ้นไปเอากล่องด้านบน เฮ้ยได้อยู่ ได้ไหมวะแบบนี้ได้อยู่แหละ โอเคได้อยู่นะฮะ ได้เงินแล้ว มาเดี๋ยวเราต้องเข้าประตูนี้นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด mission complete นี่ไงแมงมุมนะฮะแมงมุมที่ไอ้นักวิทยาศาสตร์คนนั้นมันต้องการให้เอามาเคลียร์ให้นะฮะ นี่ซึ่งวิธีการจัดการมันก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เรามายืนขอบมุมแบบนี้ก็ยิงฟรีเลยนะฮะ ซึ่งตอนเด็กต้องบอกเลยนะครับว่าด้วยความง่าวของผมผมไปยืนตรงกลางแล้วก็บวกกับมันแบบ1-1แบบใส่เดี่ยวเลยนะฮะ <laughs> แล้วผมก็ตายประมาณ 10-20 รอบนะฮะแล้วก็บ่นว่าอุ้ยทำไมบอสตัวนี้มันยากจังวะจริงๆแล้วเรามาบวกตรงนี้แล้วก็เอาชนะได้แบบชิวๆเลยนะฮะ มามันจะมีพวกแมงมุมมานะฮะเราเข้ามุมไว้ก่อนเราจะได้เปรียบนะฮะเวลาเราใช้มีดแล้วเดินอัดเข้ามุมนะฮะว่าแมงมุมมันจะโดดอัดหน้าเราแล้วก็จ้วงแม่งนะฮะ จึ๊บโอเคได้เหรียญแล้ว โอ้โหตรงนี้ นี่ไง มีแมงมุมผู้เคราะห์ร้ายมาช่วยเรานะฮะเรียบร้อย <laughs> เปิดทางให้เฉย ได้เสื้อเกราะนะฮะเสื้อเกราะแข็งขึ้น 20% เจ๋ง มาด่าน6แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจบด่าน6ผมตัดก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เล่นมา20กว่านาทีแล้วเฮ้นายรอดชีวิตมาได้นี่นะนายนี่มันโชคดีเป็นบ้าเลยนะลัคกี้แมน นายได้จัดการกับแมงมุมในโกดังของฉันหรือเปล่าในห้องฉันในประมาณนี้นะฮะ นายก็ไปดูด้วยตาของนายเองสิยังไงซะนายก็จะเห็นว่าพวกมันนั้นตายหมดแล้วโอ้โหฝีมือฝีมือ เยี่ยมมากยอดเยี่ยมเลยในที่สุดฉันก็จะได้สร้าง robot machine ให้สำเร็จสักที Robo Machine นะฮะ Robo Machine มันคืออะไรกันอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไร อย่างที่นายเห็นนั่นแหละมันไม่ใช่หุ่นยนต์ตัวใหญ่ที่จะทำงานในฟาร์มอ่ะนะ อะ ฉันคิดว่าเจ้านักวิทยาศาสตร์นี่มันน่าจะบ้าไปแล้วนะ นายสัญญากับฉันใช่ไหมว่าจะพาฉันกลับไปที่ฐานทัพนะ ใช่แน่นอนอยู่แล้วอ่ะนี่กุญแจหลังประตูนี้ไปนายอาจจะเจอกับพวกซอมบี้มากมายหน่อยนะ นี่ประตูนะฮะ อ่ะซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไรต้องคิดมากหรอกนะนายแค่นั่งเจ้านี่ไปก็พอนั่งขับเจ้านี่ไป ประมาณนี้นะฮะโอ้ใช่ฉันลืมบอกนายว่ารถคันนี้มันจะมีป้อมปืนอยู่ด้านบนนะ แหมรถที่เราจะขับไปนะฮะมีป้อมปืน งั้นเหรองั้นก็เอาไว้เจอกันนะแล้วก็ระวังเรื่อง Robo Machine ของนายด้วยว่ะ มีการเป็นห่วงคือเราจะได้ขับรถนะฮะแหมคือเขาแบบใจดีให้กุญแจรถที่มันมีป้อมปืนอยู่ด้านบนให้กับเรามานะฮะ ไปเดี๋ยวขอรีโหลดปืนให้พร้อมก่อนนะฮะมาถ้าผมจะไม่ผิดรถนี่ไงอยู่นี่นี่เอง <laughs> ซึ่งผมต้องบอกไว้นะครับว่าเราสามารถแบบตายเกิดได้เรื่อยแล้วรถเราก็จะเกิดตามได้แบบเรื่อยๆด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า มีป้อมปืนด้วยจริงๆนะฮะ แต่ข้อเสียไปคือรถมันไม่ค่อยอึดนะฮะ โดนระเบิดแป๊บเดียวมันก็ใกล้จะไปสวรรค์แล้วนะฮะ แต่ข้อดีเลยคือปืนมันกระสุนไม่จำกัดนะมันโคตรแรงนะฮะ เนี่ยเห็นไหมโดนระเบิดไกลๆมันก็โดนอ่ะ มาเดี๋ยวผมจบแบบยังไงอะจบ part นี้เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะฮะ เมื่อกี้สำลักน้ำนะครับต้องขอไป แบบมันสะเอะอะ <laughs> เรียบร้อย mission complete แม่ ด้านล่างมี ซอมบี้ยักษ์ตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าชิวๆนี่ยกตูดอัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถขึ้นได้ไหมขึ้นได้นะฮะยิ่งกว่าจี๊ปแรงเวอร์ <laughs> นี่ชนยับ นี่นะฮะคือตอนเด็กผมเล่นนี้แบบผมโคตรชอบเลยคือมันแบบมันโคตร god อะเอื้อ รถเราแตกโอ้โหคนแม่งเป็นกระดูกเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเกมนี้ตายเกิดได้เรื่อยๆก็แบบชิวๆ <laughs> ถอยหลังมาเก็บเงินสักนิดนึงนะฮะฟาร์มเงินฟาร์มเงิน โอ้โหแป๊บเดียว 2,000 กว่า เรียบร้อยเอาเฮ้ยไม่ตายโอเค <laughs> นึกว่ามันจะทับแล้วก็ตายนะฮะที่ไหนได้มันไม่ตาย อ้าวจบเกมโอเคเดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะแปลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ไป